สวัสดีค่ะ พี่นกยุงนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นกยุงจะมาแนะนำ Sales Talk วิธีการพูดยังไงนะคะ สื่อสารยังไงกับลูกค้า กรณีที่วันนี้เราไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store แต่เราสามารถดาวน์โหลดผ่าน App Gallery เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
น้องน้อง
ครับ
โทรศัพท์ของพี่อ่ะไม่มี Google อ่ะพี่ซื้อมาแล้วพี่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ยังไง
ได้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวทางใหม่จะเป็นคนอธิบายให้คุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นไหนครับ
โอ้ย วาย เจ็ด พี
ได้ครับอ่าเดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับหัวเว่ยนะครับรุ่นปัจจุบันนะครับที่เป็นสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตนะครับคุณลูกค้าจะเปลี่ยนวิธีการดาวน์โหลดจาก Play Store มาเป็น Huawei App Gallery ครับ
อืมแล้วพี่จะใช้พวก YouTube อะไรอย่างเงี้ย
YouTube คุณลูกค้าสามารถใช้ผ่านเบราว์เซอร์ได้ปกติครับคุณลูกค้าแล้วก็พวก Google Drive นะครับ สามารถใช้ผ่านเบราว์เซอร์ได้เช่นเดียวกัน
อืมแล้วการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่น
นะครับ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆครับคุณลูกค้าสามารถดาวน์โหลดผ่านตัว Huawei App Gallery นะครับซึ่งจะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับให้กับคุณลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นแอปการเงินนะครับหรือว่าจะเป็นเกมนะครับจะแบ่งหมวดหมู่ให้ไปหมดเลยนะครับตัวนี้อ่ะมีเกมนะครับคุณลูกค้าเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ สำหรับการเงินนะครับก็จะมีธนาคารต่างๆนะครับที่ให้เราได้เลือกนะครับติดตั้งนะครับที่ลูกค้าใช้งานอยู่ครับ
อืมแล้วตรงนี้อะครับสามารถอัปเดตได้ไหม
สามารถอัปเดตได้ครับอัปเดตผ่าน Huawei App Gallery ของเราได้เลยครับคุณลูกค้า
โอเคขอบคุณมากครับ
ได้ครับคุณลูกค้ายินดีให้บริการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ใหม่คะ วันนี้พี่ใหม่มีอะไรจะฝากกับน้อง พี ซี ไหมคะ กรณีที่ลูกค้าเดินมาถึงหน้าร้านแล้วก็บอกว่าน้องคะ เครื่องพี่มันไม่มี Google นะคะ
ครับสิ่งแรกเลยนะครับที่น้องๆจะต้องทำนะครับตั้งสติของเราก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับตั้งสติและรับฟังสิ่งที่ลูกค้าต้องการจะสื่อสารกับเรานะครับ
พี่เก่งคะ ตอนนี้ค่ะ น้อง พี ซี เขาได้รับฟังเกี่ยวกับสิ่งที่ลูกค้าพยายามจะบอก และต้องการบริการแล้วอะค่ะ และพี่เก่งคิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่น้อง พี ซี ต้องทำอีกไหมคะ
โอเคครับเรื่องนี้นะครับให้น้องๆนะครับ จับใจความให้ได้ก่อนนะครับว่าลูกค้าต้องการให้เราช่วยในด้านไหนบ้างนะครับ
ครับสำหรับน้องๆนะครับที่ตั้งใจฟังนะครับแล้วก็จับใจความได้แล้วนะครับ
ตรงนี้นะครับน้องๆก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ถูกจุดนะครับแค่นี้ เป็นทริคง่ายๆของพวกนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ